ไบร์ท วชิรวิชญ์ไม่ทนเอาเรื่องถึงที่สุดคนปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียง จากกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียล กรณีเพจดังเพจหนึ่งรายงานถึงพระเอกซีรีส์วายมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งชาวเน็ตบางส่วนโยงไปที่ไบร์ท วชิรวิชญ์ ล่าสุดทางต้นสังกัดของไบร์ทก็รีบออกมาประกาศชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่พระเอกหนุ่มถูกพาดพิง โดยระบุว่าไม่เป็นความจริงและจะเอาผิดคนที่ปล่อยข่าวให้ถึงที่สุด รายละเอียดไว้ทั้งหมดว่าประกาศชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์พาดพิงถึงศิลปิน ในนามของบริษัทคาวไนท์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นต้นสังกัดของนายวชิรวิชญ์ชีวอารี ขอแจ้งให้ทราบว่าผู้ใดที่มีการกล่าวหรืออ้างถึงข้อความที่เกิดจากเจตนาใส่ร้ายและบิดเบือนความเป็นจริงต่อสาธารณชน อันมีผลกระทบต่อนายวชิรวิชญ์ชีวอารีหรือไบร์ท ทางบริษัทคลาวไนท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดได้สืบทราบข้อมูล และพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงล้วนเป็นการกระทำอันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนรวมถึงการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลใดๆ เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และเป็นการหมิ่นประมาทที่ก่อให้เกิดความเสียหาย อะไรก็ตามบริษัทไม่นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากท่านใดมีข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าว สามารถส่งมาได้ที่ แอดมิน แอท คาวเอนเตอร์เทนเมนต์ ดอท คอม ทางบริษัทจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด โดยไม่มีการยอมความใดๆทุกกรณี ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและห่วงใยมาณที่นี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ